คือ DELTA เมื่อวานต้องมีผลต่อ SET 50 ราวๆประมาณ 14 จุด งงป่ะ คือเอาใหม่นะ ทุกๆการเคลื่อนไหวของ DELTA 10%เนี่ยมีผลต่อ SET 50 เนี่ย 9 จุด มีผลต่อ SET Index 10 จุด แต่เมื่อวาน DELTA มันหายไป 15% ใช่ป่ะคุณก็บวกไปอีก 5 ดิใช่ไหมเพราะฉะนั้นSET 50 ก็จะโดนไปราวๆประมาณ 14 จุด SET Index โดนไปประมาณ 15 จุดผลจาก DELTA แต่ว่าตัว SET 50 เนี่ยติดลบไปเพียงแค่ 9 จุด แปลว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยมันต้องบวกขึ้นดิ โดยเฉพาะพลังงานธนาคารเมื่อวานอ่ะมันบวกขึ้นนะครับ ผมเลยยังบอกว่าเนี่ยไปดูเปรียบเทียบภาพกราฟแล้วนะครับ เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยการมี DELTA บางช่วงเวลามันก็ดีนะ ไอ้เส้นสีทองเนี่ยคือ SET 50 ปกติ SET 50 ปกติก็แปลว่าต้องมี DELTA ใช่ป่ะ เส้นสีเทาคือ SET 50 ที่ไม่มี DELTA เราจะพบว่าถ้าไม่มี DELTA ปีนี้ performance ของ SET 50 เนี่ยอาจจะแย่ยิ่งกว่านี้ด้วย อาจจะติดลบประมาณ 5%ด้วย แต่พอมันมี DELTA เนี่ยทุกวันนี้ SET 50 ก็เลยติดลบตั้งแต่ต้นปีเพียงแค่ 4%คุณอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ ไม่ได้ว่ากันนะฮะคือมันก็โอเคแหละในบางช่วงเวลา DELTA ก็เหมือนเป็นตัวช่วย แต่ว่าการจะมี DELTA หรือไม่มี DELTA มันไม่ได้ทำให้เราลงทุนได้ดีขึ้นเอาจริงๆนะครับเพราะว่ามันทำให้บรรยากาศภาพตลาดอ่ะมันดูไม่โอเคไงมันดูไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงถ้า SET 50 ที่ไม่มี DELTA มันจะแย่ก็ให้มันแย่ไปดิ ใช่ปะแต่การที่พอมันมี DELTA ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันมีการเคลื่อนไหวที่เป็นปกติผลประกอบการก็ไม่ได้แบบเติบโตอย่างรุนแรงอะไรมากนะครับ Market Cap ก็ไปถึงระดับ1ล้านล้านกว่าเนี่ยทั้งที่ Assets ก็ 5-6 หมื่นล้านกำไรปีหนึ่งนะ3-4-5 พันล้านอย่างเงี้ยนะครับคือมันดูไม่เหมาะสมอ่ะแล้วมันก็ทำให้มีผลต่อดัชนีเหมือนอย่างที่เรารู้ๆกัน นะครับ แล้วที่มันแย่ที่สุดก็คือช่วงเวลาแบบนี้ คืออะไร คือช่วงเวลาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ DELTA มันมีการเคลื่อนไหวผันผวนขึ้นมันถ้ามันไปตามตลาดอ่ะมันไม่ว่าอะไรหรอก แต่เนี้ยอย่างเงี้ยเมื่อวานมันคือความขัดแย้ง DELTA ลงก็เลยทำให้ภาพของ SET 50 ลง แต่หุ้นจริงๆอ่ะไอ้เส้นสีเทาเนี้ยคือถ้าเป็น SET 50 ที่ไม่มี DELTA มันปรับเพิ่มขึ้น เห็นปะ คือมันดูเละเทะอ่ะแล้วมันลำบากต่อใครมันก็ลำบากต่อคนที่ต้องการใช้อนุพันธ์เนี่ย ในการเข้ามา hedging ป้องกันพอร์ตตัวเอง อย่างเช่นบรรดากองทุนที่เขามีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วเขาไม่ได้มี DELTA เว้ยแต่เขามีหุ้นอื่นๆใน SET 50 เขาอยากจะ hedging พอร์ตเขาอ่ะ เขาต้องทำยังไงอ่ะ ไม่จะ hedging ใน SET 50 ก็ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะ SET 50 มันมี DELTA แล้วมันเคลื่อนไหวก็ขอไปมันจะ hedging ใน SET 50 future ก็ไม่ได้เพราะ SET 50 future ก็ถูก control โดย DELTA อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยไร้สาระเลยการที่มี DELTA อยู่ใน SET 50 คือมันอยู่ในเซตอะมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วถูกป่ะแต่อยู่ใน SET 50 เนี่ยมันควรต้อง มีมาตรการมีเกณฑ์ออกมามีปรับเกณฑ์ออกมาใหม่ได้แล้วเกณฑ์ปัจจุบันเช่นอาจจะดูที่เรื่องของขนาด Market Cap เกณฑ์ปัจจุบันอาจจะดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ turnover ซึ่งถ้าเอา2เกณฑ์นี้ยังออกมาเหมือนเดิมนะครับหรือเอาแบบว่าเอา2เกณฑ์นี้เดลต้ายังไงมันก็ต้องอยู่ใน SET 50 ต่อเพราะปัจจุบันก็เดลต้ามันก็เกิน 2% ชิวๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Market Cap ก็ใหญ่แบบนี้ยังไงก็ต้องติดใน SET 50 นะแต่ตลาดก็พยายามที่จะเข้ามาจัดการอะไรบางอย่างใช่ป่ะเมื่อจับก็จับให้ติด cash balance ไป ติดเกณฑ์ cash balance ไป แล้วก็ทำไมผมก็เลยงงว่าแล้วทำไมตลาดไม่เอาเกณฑ์ cash balance เนี่ยมาไว้ในเกณฑ์ที่เข้า SET 50 มาเช่นหุ้นตัวไหนที่มีการติด cash balance นะในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนในช่วงเวลา 3-4 เดือนรอบของการเอาเข้า SET 50 ที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ใน SET 50 ได้ก็ว่าไปดี เคลียร์ป่ะก็จะได้ตัดพวกบรรดาพวกหุ้นที่มันมีค่าความผันผวนเกินจริงมีค่า PE สูงเกินจริงตัดเอาออกไปจาก SET 50 ซะ นะครับไม่ทำให้ดัชนีเนี่ยดูนิ่งมากขึ้น ดูสะท้อนได้ถึงสภาวะของตลาดได้ดีขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้คนที่เข้ามาลงทุนในอนุพันธ์เนี่ยเขาไม่ปวดหัวแบบเมื่อวาน นะก่อนนั้นก็ตามทีผมก็โอเคนะถ้ามันยังอยู่มันก็ต้องทำใจนะฮะก็เดลต้าเนี่ยมันก็คงต้องให้มันลงไปอีกสักพักหนึ่งช่วงนี้มันคงต้องลงแหละเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะโดน sell โดนคิวนะครับ ลงไปสักพักหนึ่งก็อาจจะสร้างความผันผวนให้กับดัชนีสักวัน2วันนะหลังจากนั้นเดลต้ามันจะเงียบตาม pattern มันนะเวลามันลงเนี่ยมันก็จะนิ่งใช่ไหม SET 50 ก็จะได้เคลื่อนไหวตามกลุ่มอื่นๆหุ้นตัวอื่นๆนะครับก็จะได้สะท้อนถึงสภาวะตลาด นะครับเราก็อาจจะลงทุนง่ายๆช่วงนี้เราก็เล็งๆไว้นั่งดูๆไว้ก่อน นะผมก็นั่งดูๆไปยังไม่ได้ทำอะไรนะวุ่นวายดีแท้นะครับการมีเดลต้าเนี่ย นะครับ แต่ผมเข้าใจตลาดนะว่าทำไมต้องปรับลดเกณฑ์ turnover เปอร์เซ็นต์ turnover ลงมาจาก 5% เหลือ 2% เหตุผลเพราะว่าถ้ายังคงไว้เกณฑ์เดิมมันจะมีหุ้นหลายตัวมากๆเลยนะครับที่ต้องหลุดออกจาก SET 50 มันก็ต้องปรับเกณฑ์อ่ะมันเหมือนแบบ เอาออกไม่ได้อ่ะ นะถ้าให้พูดตอนนี้คือเดลต้ามันก็ใหญ่มากจนถึงขนาดแบบถ้าฉันไม่มีความสุขพวกเธอก็หวังว่าอย่าหวังว่าจะมีความสุขใช่ไหมอ่ะดังนั้นเราก็กลัวๆเขาใช่ไหมก็ต้องไว้ให้เขาอยู่กับเราก่อน นะครับแต่ตลาดควรต้องพัฒนาเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาทำยังไงก็ได้อะให้มันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ที่หุ้นตัวหนึ่งมันจะมีผลต่อดัชนีได้สูงขนาดนี้ นะครับมันอันตรายเกินไปอ่ะนะครับมันสะท้อนได้ถึงความ เอาไงความง่อยของตลาดอ่ะจริงๆนะครับนั้นก็ได้โปรดนะฮะ ผมก็เชื่อว่าเขาคงกำลังเร่งเครื่องในการที่จะจัดการปัญหานี้แหละ ก็หวังว่าจะจัดการได้นะครับ ทีนี้ จะมีกลุ่มหุ้นนะครับที่ น่าสนใจในช่วงเวลานี้ ผมแนะนำว่าเราสามารถเก็งงบได้นะครับกับกลุ่มหุ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำรูปออกมาเนาะหุ้นที่น่าจะมีผลประกอบการดีทั้ง YOY QOQ แต่ว่าเดี๋ยวขอไล่พูดให้ฟังแล้วกัน หุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับก็จะเป็นหุ้นที่มีผลประกอบการดีขึ้นทั้ง YOY QOQ แน่ๆนะครับ เช่น BBL KBank KTB SCB TTB โอเคนะครับ พวกนี้จะมีผลประกอบการดีขึ้นทั้ง YOY QOQ นะครับ ในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับก็จะมีหรือกลุ่มอสังหาก็ได้อ่ะนะครับ CPN เนี่ยผลประกอบการดีขึ้นแน่นอนนะครับ CPO เนี่ยผลประกอบการน่าจะแย่ลงนะครับ ทั้ง YOY QOQ ก็ต้องระวังหน่อย แต่ CPN เนี่ยจะดีขึ้น YOY QOQ Home Pro Makro ก็จะดีขึ้น YOY QOQ นะครับก็เก็งได้แปลว่าในกลุ่มค้าปลีกคนที่งบจะสวยเนี่ยก็มี CPN Home Pro Makro นะฮะ ถัดมานะครับถ้าเป็นกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มตัวที่จะมีผลประกอบการดีขึ้นทั้ง YOY QOQ ก็จะมีสผ กับ PTG นะครับ กลุ่ม Utility ก็จะมี GULF นะกับราช แล้วก็ตัว BPP นะครับ กลุ่ม Financial ส่วนใหญ่แล้ว Financial จะดีขึ้นทั้ง YOY QOQ นะครับ พวกกลุ่มการเงินเช่นนะครับ BAM สวัสด์ MTC ติดล้อนะครับ กลุ่มอาหารนะก็มี RBF s a p p e กับ Sun ที่จะดีขึ้นนะครับ กลุ่มโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลกรุงเทพกับบำรุงราษฎร์ที่จะมีผลประกอบการดีขึ้น YOY QOQ นะครับ กลุ่มอสังหามีศุภาลัยมีโอริ มีอนันต์ นะฮะกลุ่ม transport AAV AOT ผลประกอบการดีขึ้น YOY QOQ กลุ่มโรงแรมเอราวันเซ็นเทล SHR Mint ผลประกอบการดีขึ้น YOY QOQ นะครับ นะครับกลุ่มอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหุ้น growth ในตอนนี้นะครับน่าสนใจแล้วไปต่ออย่างเช่น SISB ผลประกอบการดีขึ้น YOY QOQ นะครับเก็งได้ ประมาณนี้ นะครับ ก็ลองเล็งดูในพวกที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ครับ เราจะได้กรอบในการเก็งกำไรในช่วงเวลานี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่ยังคงติดตามกันอยู่นะฮะ สวัสดีครับ